เทสสินค้านะคะ เป็นเครื่องบรรจุผง
เออลืมล็อกเลยลืม
ขนาด หน้ากว้าง ฟิล์มอยู่ที่ สิบสอง เซน พับแล้วอยู่ที่ หก เซนนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการ ใส่
ครับ
ฟิล์ม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกระดาษหรือว่าฟิล์มใส
ครับ
ลูกค้าก็ต้องใส่แบบนี้เหมือนกันทั้งหมดนะคะ
ครับ เอ้ย
เห็นไหมคะ อันนี้ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ
ครับ
ของคุณ พิมพิมลนะคะ ที่ลูกค้าจะไปบรรจุชา ถ้าเป็นฟิล์มใสอะค่ะ มันจะลื่น มันจะใส่ง่ายหน่อย อันนั้นที่น้องเขาจับก็คือเป็นตัวที่
อืมอืม
เปิดในการที่จะล็อกตัวฟิล์ม
ครับ
ตอนนี้เราเปิดอยู่นะคะ
อืม ขยับหัวนะครับ ก็จะขอพื้นที่ให้หัวหน่อย โอเค
พอฟิล์มได้ที่แล้วตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ล็อกเสร็จแล้ว
อืม
ก็กดตรงซ้ายมือได้เลย
ครับ เรียบร้อย เปิดเครื่อง
แล้วก็เราก็มาเปิดเครื่องด้านล่างนะคะ เปิดเครื่องด้านล่างเสร็จมันจะ ได้ทั้งสองข้างล่างข้างบนเลย
แล้ว ก็
หน้าจอโถบรรจุ
ล็อก
แล้วเราก็มาล็อกนะคะ ล็อกเพื่อไม่ให้ตัวฟิล์มนะคะ ขยับ เวลาเครื่องทำงาน แล้วก็เครื่องดึงตัวฟิล์ม มันจะได้อยู่ในตำแหน่งที่ตรง จะมีน็อตเล็กๆนะคะ ตรงนี้
โอเค
โอเค ขยับไปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบรรจุให้ดู
รอ รออุณหภูมิ
อันนี้เราตั้งอุณหภูมิเอาไว้อยู่ที่
อยู่ที่ ร้อยสี่สิบห้าองศาร้อยห้าสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศา ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา เราก็รอ ให้วิ่ง นี่ค่ะ ล็อกฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแถบซีล อุ๊ย ร้อนมากเลยนะคะ ตัวแถบซีล ที่เวลาถุงมันติดกัน เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูว่าติดยังไง อันนี้จะเป็นตัวที่ เอ่อ ปล่อยตัวของที่จะบรรจุลงในกรวยนะคะ นี่จะเป็นตัวโถ ตัวโถตัวเนี้ยค่ะ ถ้าลูกค้าจะแกะออกทำความสะอาด ต้องแกะด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ เปิดฝาออกนะคะ มันก็จะทำความสะอาดด้านในได้เลย ใช้เป็นแบบว่า เอ่อ ปั๊มลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอยเป่า เพื่อที่ให้สิ่งที่มันฟุ้งลงไปในตัวเครื่องอะค่ะ มันจะได้ไม่ไปเกาะตัวมอเตอร์ งั้นเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะคะ ว่าด้านในมันเป็นยังไง
ตอนนี้เราใส่ผงชาไป
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เรากังวลเรื่องของน้ำตาลนะคะ
เนี่ยค่ะ
ที่แจ้งว่าน้ำตาลจะเกาะ หรือพวกผงคนอร์จะเกาะด้านในตาชั่งอะค่ะ
เนี่ยค่ะ มันจะเกาะตรงด้านนี้ ด้านใน
ใช่
พอเวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะฟุ้ง
เรา
ฟุ้ง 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 แต่อันนี้เป็นผงชา ซึ่งมัน เอ่อ การที่จะฟุ้งมันค่อนข้างที่จะยาก อันนี้ผงชาคือเราเอาแบบลองมาเทสให้กับคุณลูกค้าดู เนี่ยค่ะ เครื่องก็จะสั่นๆลงไป เครื่องตัวนี้เราต้องถอดตัวน็อตก่อนนะคะ น็อตจะอยู่ใต้เครื่อง ซึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูต่างหากนะคะ ว่าน็อตใต้เครื่องเป็นยังไงตอนนี้เรารออุณหภูมิให้ได้ก่อนเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์สวิตช์นะคะ ที่เชื่อมต่อกันเห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องด้านหลังนะคะ ด้านหลัง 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 ด้านหลังทั้งหมดเลย ด้านข้างด้านข้างฝั่งนี้นะคะ